อือไหม้บ่ โอ้ยไหม้ตัวนี้แหม ไหม้ไหม้ อืม มาเด้อจ้า มาเด้อค่ะมา มาปิ้งปลารดมากินปิ้งปลารดตัวใหญ่ตัวน้อย ถูกไซเด้อจ้านี่ ที่พ่อบ้านเลาเอาไปใส่นั่นล่ะจ้าได้ปลารด อืม มากินนำกันเด้อจ้านี่ ข้าวเช้าจ้าข้าวเช้า ตัวน้อยตัวใหญ่บ่ มาเด้อค่ะเพื่อนเพื่อนทั้งหลาย มากิน ปิ้งปลารดนำกันบ้านไร่บ้านนาเรา ส่ำนี้ล่ะเนาะจ้าแนวกินเรา บ้านบ้าน บ่ได้กินพิซซาดอกกินแต่แนวจั่งซี้ล่ะ อาหารบ้านเรา นี่ล่ะจ้าตำแจ่วไว้แล้ว ตำแจ่วไว้แล้วกับบักปิ้งปลารด เป็นตาแซ่บบ่จ้าเป็นตาแซ่บบ่ กับปิ้งปลารด อืมไหม้ โอ๊ย แซ่บแซ่บจ้าเนี่ย บรรยากาศก็ บรรยากาศก็ครึ้มครึ้มจ้ามื้อนี้เป็นตาตก แต่ว่าหั้นรินรินอยู่ เบิ่งบรรยากาศ เบิ่งต้นไผ่ ต้นไผ่อั่นหมู่นั้นต้นไผ่ไส้ลำเด้อจ้านั่นไฟถ้าสานตะ ตะกะตะกร้า ตะกร้าแล้วก็อั่น ไม้มัดกล้าจ้าหมู่นั้น ปิ้งปลารดใหญ่ กับปลารดน้อย มาจ้ามา อาหารบ้านบ้านจ้าอาหารบ้านบ้านเราบ้านเรา กินปิ้งปลาตำแจ่วก็สุดยอดแล้วเนาะจ้าเนาะ เอาอ่างอีกก่อน <laughs> เอาอ่างอีกก่อนตำแก้วกับปิ้งปลาอันรส